ดัชนีนิคเคอิ 225 5 ข้อที่ควรรู้สำหรับมือใหม่ 1. ความหมายของดัชนีนิกเกอิ นิคเคอิ 225 นับว่าเป็นหนึ่งในดัชนีหุ้นชั้นนำของญี่ปุ่น เป็นดัชนีราคาถ่วงน้ำหนักที่ติดตามหุ้นแหนบของบริษัทยักษ์ใหญ่กว่า 225 ตัวที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์โตเกียวใน 36 อุตสาหกรรม โดยดัชนีนี้คำนวณมาตั้งแต่ปี 1950 และตั้งชื่อตามหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Nihon Keizai Shimbun 2. วิธีคำนวณ หุ้นที่ปรับราคาแล้ว Adjusted Stock Price เท่ากับราคาหุ้น X ปัจจัยปรับราคา ค่าเฉลี่ยของดัชนี Nikkei Stock Average เท่ากับผลรวม A ของราคาหุ้นที่ปรับแล้ว ตัวหาร 3. ข้อดีของการลงทุนนิเคอิ 225 1. สภาพคล่องของดัชนีนิเคอิ นิกเกอิ 225 เป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูงซึ่งเกิดจากปริมาณการซื้อขายสูง 2. ประโยชน์จากความผันผวนของดัชนีนิเคอิ นิกเกอิ 225 เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในดัชนีหุ้นที่มีความผันผวนมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนจากข่าวเศรษฐกิจปัจจัยขับเคลื่อนอื่นๆตัวอย่างเช่นการอ่อนค่าและการแข็งค่าของราคาเงินเยน JPY สามารถขยับราคาดัชนีนิเคอิได้อย่างรวดเร็ว 3. ความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์อื่นๆกับดัชนีนิเคอิในตลาดการลงทุน ดัชนีนิเคอิมักจะมีแนวโน้มราคาตามพฤติกรรมของตลาดอื่นๆ เช่นดาวโจนส์และยังมีความสัมพันธ์เชิงลบกับเงินเยนของญี่ปุ่น ทำให้นักลงทุนสามารถใช้การลงทุนในดัชนีนิเคอิเพื่อการสร้างสมดุลให้กับพอร์ตการลงทุนได้เป็นอย่างดี 4. ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อนิกเกอิ 225 1. ราคาของสกุลเงิน 2. สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ 3. ภัยธรรมชาติ 4. นโยบายของธนาคารกลาง 5. วิธีการเทรดนิกเกอิ 225 1. เลือกแพลตฟอร์มการลงทุนหากคุณยังไม่มีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ให้เปรียบเทียบแพลตฟอร์มการซื้อขายเพื่อค้นหานายหน้าที่ตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุด ซึ่ง CM Trade เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานทางการเงินที่ได้มาตรฐาน คลิกลิงก์เพื่อดูรายละเอียด https://www.cmtrade.com/th/home 2. เปิดและเติมเงินในบัญชีของคุณสามารถกรอกใบสมัครออนไลน์ผ่าน QR Code ที่ CM Trade และเติมเงินเข้าบัญชีของคุณก่อนเริ่มซื้อขาย 3. เลือกนิกเกอิ 225 Index เพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์อ้างอิงในการเทรด และที่ CM Trade คุณสามารถใช้เครื่องมือวิจัยของแพลตฟอร์มเพื่อช่วยในการเปิดตำแหน่ง 4 ติดตามการลงทุนของคุณติดตามประสิทธิภาพการลงทุนของคุณจากแพลตฟอร์ม CM Trade